In the top form จังโก้ top form <laughs>
สถานีต่อไป
สถานีต่อไปจังโก้เลดการ์ด .com
Station
tiktok.com com Smart Cat in the top form
อนุสาวรีย์ชัยสมร
ไซสมรภูมิ
ภูมิ
ไทยสเตชัน
Station
Smart Cat in the top form
and Platform
<laughs> สวัสดีสหาย คุณกูสวัสดีแต่เช้าเลยเนอะ
Station
เหมือนเดิมนะครับทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ยังเห็นนี่แหละ
สถานีต่อไป
ก็จะดูทั้งผู้จัดดูทั้งผู้จัดดูทั้งผู้ไม่จัดนะครับ
ของมวลมนุษยชาติออกอากาศทุกวันตลอด
ก็ต้องดูทางนู้นบ้างทางนี้บ้างทางนี้ทำงานเนาะทางนู้นก็ดูจอนะครับ take care พี่น้องอยู่เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มาดูใจจะว่า